สวัสดีครับ
อย่าปักแถวเดียว
พบกับ Young Activist Channel ภายใน
ดำหนานะ อ่าตรงนี้ไม่ได้
ประจำวันที่เดี๋ยวขอคัดเอาใหม่ได้ไหม
นะปักให้เต็มเลยข้างหน้านะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่นาที่อำเภอท่ายางนะครับ จังหวัดเพชรบุรีครับ อันนี้ครับเพื่อนๆครับกำลัง ช่วยกันดำนาอยู่นะครับก็เป็นเพื่อนๆนักศึกษานะครับ
อ่ะ โรมสอนเทคนิคหน่อย
จาก
ไอ้ไอ้ใช้นิ้วโป้งนิ้วกลางเลย
มหาวิทยาลัยต่างๆด้วยกันนะครับ หลายหลายมหาวิทยาลัยนะครับ ทั้งทั้งทั้งธรรมศาสตร์
จับจับในมือจับ
มบูรพาและมสวนะครับ หลายคณะนะครับ ก็ ไม่มีใครเคยทำนาเป็นนะครับ ก็ พาเพื่อนๆมาทำนานะครับ เอ๊ะครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้ทำนาเป็นวันแรกในชีวิต
สนุก
อ๋อดีค่ะ ครับ
คือเอา
ครับผม ครับ รายงานจาก
สิ่งสำคัญคือให้มัน
ท่ายางเพชรบุรีครับ
ลงไป
เข้ามาปักอีกข้างหน้านะอย่าให้ว่าง
สวัสดีครับ พบกับ Young Activist Channel
นี่เข้ามานี่อยู่คนนี้คนเลย
วันนี้เราจะมาพาคุณมาพบกับเพชรบุรี
นี่นี่นี่เว้นพันนี้ไม่ได้นะ
เพชรบุรี
นี่ต้องให้ติดหมดเลย
เพชรบุรีเป็นนา ไม่ได้มีแค่ทะเลนะครับ
เนี่ยดำคนเดียวไป
วันนี้เยาวชนอันน่ารักของพวกเรา จะมาดำนากัน
นึกว่ามีแต่นา
จะมาเรียนรู้วิถีชีวิตแห่งชาวนา
โอ้ยคนในบ้านตื่นสายยิงเว้ย
รู้ว่ากว่าจะมาเป็นข้าวเม็ดหนึ่งมันลำบากเพียงใด
เออรู้แล้วว่า
เราอยากรู้ความรู้สึกของพวกเขาเหลือเกิน มา
ในบ้านมันดำเป็นหลายคนอ้อกันนาเนี่ย
มาสัมภาษณ์ใครสักคนกันเถอะ นี่นี่สวัสดีครับ
ครับ
ดำพยายาม
เป็นไงบ้างครับ เคยทำนามาก่อนหรือเปล่าครับ
เคยแต่เกี่ยวข้าวครับไม่เคยดำเลย
อืมแล้วการดำนานี่มันเป็นไงบ้างครับ อยากจะ
สนุกดีเย็นตีนครับ
เย็นตีน
เย็นมือด้วยจริงๆอยากนอนแช่มากแต่เอามือถือมา
ฝากได้ครับ
ฝากได้ฝากได้ครับ
<laughs>
อ่า
เดี๋ยวไว้เสร็จงาน
อยากอยากถ่ายภาพคุณนอนแช่เหลือเกินครับ
รอรอจบงานก่อนดีกว่า
เออเออโอเคโอเคครับ
เดี๋ยวคนเรียนแบบเยอะ
งั้นเรา
มันต้องให้ชิดแบบนี้
สัมภาษณ์คนอื่นต่อแล้วกันนะครับ
ใช้ไม่ได้เลยนะเนี่ยใครก็มาเห็นไม่ได้เลยแบบเนี้ย
อืม เป็นก้าวย่างที่ช้าๆแต่ยิ่งใหญ่
เนี่ยยุวกาชาดเนี่ย
ของมนุษยชาติ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยเป็นผู้หญิงเหรอครับเนี่ย
อ๋อผู้หญิงค่ะ
ค่ะ เออ ตัวเองรู้สึกยังไงบ้างคะ กับการได้มาดำนาในครั้งนี้
อ๋อ หนูไม่ชอบเลยจริงๆหนูต้องอยู่กับแอร์อยู่กับพัดลมอยู่กับ
อ๋อ
คนใช้อ่ะค่ะ รู้สึกว่า
หน้าตามึงน่าจะเป็นคนใช้นะ
เออ โอเคแล้วแล้วรู้สึกยังไงรู้สึกแบบ เย็นตีนเหมือน คนที่แล้วบ้างไหม
รู้สึกถึงชาวนามากค่ะเขาคงลำบากมากเนาะ
อืมใช่ ทำตัวอย่างเงี้ยก็คงลำบากเหมือนกัน เออ สัมภาษณ์ใครต่อไปดีนะ
เธอเธอเดี๋ยวขอขอหน่อยสิ
เออ
นี่นี่ชาวนาผู้หญิงชาวนาผู้หญิงอ่ะ
ชาวนาผู้หญิงชาวนาผู้หญิง ผู้หญิงรู้สึกยังไงกับการทำนา
อะไรเนี่ยอิม อะไรเนี่ยคุณช่างแอร์ คุณพริ้วไปแล้วนะคะ
เออ มาถามชาวนาสาวคนนี้ดีกว่า รู้สึกยังไงบ้างครับ
อ๋อก็สนุกดีค่ะ เหยียบเลนสนุกดี
เหยียบเลนสนุกดี แล้วแบบรู้สึกว่า กินข้าวครั้งต่อไปเนี่ย จะรู้สึกแบบ ซาบซึ้งถึงคุณค่าแห่งข้าว มากขึ้น เพียงใด
ก็คงจะกินข้าวหมดจานนะคะ
กินข้าวหมดจานเลย อื้อหือ ชาวนาได้ฟังคงปลาบปลื้มใจเป็นยิ่งนัก
โอเคปิดรายการปิดรายการ
อืม โอเค เรา ขอให้ทุกคนทำนากันต่อไปแล้วกันนะ จะไม่รบกวนเขาแล้วครับ อ่า สวัสดีครับ